อืม ล้ำขนาดเลยแม่
ลองก็กินนักๆลูกนี่
ลูกกรุงเทพไม้น้องคิดถึงฝีมือแม่ที่สุดเลย
เนี่ยใส่เข้าไปลูกนี่หอมเจียวเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่เลยนะพักนี่ใส่เข้าไป
สูตรบ้านเฮานี่มันบ่เหมือนที่อื่นแต่นะแม่อย่างที่บ่เหมือนที่อื่นแต่เนาะ
ขนมเส้นบ้านเฮาเนี่ยขนมเส้นเมืองแปงมันเป็นขนมเส้นน้ำใส มันจะบ่เหมือนกับตีอื่นอย่างของแม่นี่นะเนี่ยเป็นสูตรขนมเส้นยายขำของเฮาเนี่ยต้องคั่วจิ้นหมูกระดูกหมูเนี่ยให้มันหอมแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าใส่เข้าไปแหมน้อยหนึ่ง กับนี่ถ้าตัวยากลองเนี่ยนะมาฮัดกับแม่ก็ได้ เพื่อจะเอาไปเนี่ยกินที่กรุงเทพได้ อ่ะกินกินค่ะจะกินแล้วแล้ว อืม เขาจะได้ฟังไปดาครัวให้ยายวันผูกเขาจะต้องไปวัดทำบุญร้อยวันให้ยายตั้งแต่เจ้าเลย นะลูกเนาะ
แม่แม่อันนั้นเป็นวัดพระหลวงทานเนอร์ไหมก็เจ้า
เจ้า นี่นะลูกนี่กระจายอากาศนี่กับวัดพระหลวงธาตุเนิ่ง
เราอย่างทำไมเขาถึงห้องพระหลวงทานเนอร์เหรอเจ้า
เพราะว่าคำว่าเนิ่งเนี่ยภาษาเมืองบ้านเฮาก็คือคำว่าเอียง
อืม
ในภาษากลางนะอืม
แล้วอย่างมันถึงเพียงอ่ะ
เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยเกิดแผ่นดินไหว ก็เลยย่าให้ตัวองค์ของเจดีย์เนี่ยเป็นสุดตัวลงมา
อืม
เอียงอยู่อ่าบ้านเฮาก็เลยฮ้องว่าวัดพระหลวงธาตุเนิ่ง
อ๋อ
เจ้า
อืมแม่ ไม่อย่างยายถึงชอบมาทำบุญที่วัดนี่หรออย่างวันเนี้ยวัดใกล้บ้านเราอะเจ้า
อ๋อเพราะว่ายายเนี่ยสมัยแต่ก่อนเป็นชอบศึกษาเรื่องธรรมคัมภีร์ใบลานเปิ่นก็เลยมาวัดสูงเม่นเนี่ยมันเพราะว่าวัดสูงเม่นเฮานี่นะเปิ่นเก็บสะสมคัมภีร์ใบลานเนี่ยตั้งแต่สมัยทางครูบามหาเถรละมีนักขนาดเลยถ้าลูกอยากจะพอนะเดี๋ยวแม่จะปาไปพอตั้งหลังเนี่ย
แม่อันนี้เขาคือในร้านแม่ก็เจ้า
ใจแล้วลูกอันเนี้ยคือคัมภีร์ใบลานเนี่ยอันนี้เป็นของตั้งแต่โบราณเนี่ยก็เป็นผ้าห่อคัมภีร์ใบลานเนี่ยก็จะมีความเก่าเนี่ยมีความผุกร่อนเนาะเปิ่นก็จะเอาไว้ห่อตัวปั๊บคัมภีร์อันนี้นะแล้วก็เอาม้วนไว้เนาะแล้วก็เอาเจือกผัดมัดให้มันสวยงาม
อันเนี้ย
ของวัดสูงเม่นเฮานี่นะเขาจะมีประเพณีตากธรรมตานเข้าไม้หินไฟพระเจ้าส่วนใหญ่แล้วเขาจะจัดช่วงประมาณมกราเนี่ยช่วงหน้าหนาวจะอีวันพรุ่งนี้นะแม่ว่าเฮาไปแอววัดพระธาตุจอแฮดีกว่า
อืม
เออวัดพระธาตุจอแฮก็เป็นวัดประจำจังหวัดแพร่ เนาะน้องเมย์น่าจะบ่ได้ไปมาหลายเดือนเหมือนกันเนาะตั้งแต่กลับบ้านรอบแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปแอวต่อ
อืม เอ๊ะแม่กำนะเจ้ากำนะ
เจ้าลูก
เอ๊ะ
หูบยายกะน้อง
แม่นเจ้าแต่คือน้องคัดไว้
อ๋อ
นี่ดูแม่นี่ดู
โอ้ใช่เลย
เออมุมนี่แม่นเลย
อืม ยายก็เคยมาวัดนี่มัน
โอ้เจ้า
เนาะ เอ๊ะแม่ว่าเฮาไปถ่ายหูปจะยายดีกะ
อืมดีเหมือนกันนะเจ้า
ดีก็มามาเนี่ยลองดูสิยายยืนตรงนี้เจ๊ก็
อืมยายอยู่วันนี้เจ้า
เอออ๋อบนนี่กะ
เจ้า
อ่ะไหนน้องอิง
อ่าน้องน้องไทยนะเจ้า
เออ หนึ่งสอง
สอง
โอเคค่ะ
โอเค
ไปไปเอาขึ้นไปไหว้พระข้างบนดีกว่า
เจ้า เอ๊ะแม่น้องสงสัยนะเจ้า
เจ้า
ถ้าอย่างย้ายถึงมาวัดนี่บ่อยเหมือนวัดสูงเม่นเลยเหรอเจ้า
อืมแต่คืนหันน้องเมย์เสาะหูกอยู่
นี่ดูเจ้า
ใจแล้วลูก สมัยแต่ก่อนเนี่ยตากับยายป้าแม่มามันพ่อแม่เนี่ยเกิดปีขาน
อ๋อ
ปีขานก็คือปีเสือแล้ววัดพระธาตุเจ้าแฮบ้านเฮาเนี่ยเป็นวัดประจำปีเกิดปีขานนี่นะน้องเมย์ตะกี้แม่หันหูปน้องเมย์เนี่ยแม่พอดู เออเนี่ยมีวัดพระธาตุเจ้าแฮอยู่หลายหูปเลย อืม ปะแม่ไปป่าไปเวียนเตียนเดี๋ยวแม่วันนี้อย่างจะเล่าให้ฟังนี่น้องเมย์แม่เห็นพระธาตุแล้วแม่ก็นึกได้น้องเมย์จำหูปทายใหญ่ๆที่ยายอัดไว้บนบ้านได้ก่อน
จับได้เจ้าจำได้
เออตะกี้แม่เห็นว่ามีหูปหนึ่งไหนน้องเมย์ลองเอาขึ้นมาพอสิ เออ นี่ตรงนี้ใจเลย
แม่นรูปนี้ก็เจ้า
เออแม่นแล้วลูกนี่นะ หูปเนี่ย หูปนี่เลย หูปเนี่ยเป็นหูปสุดท้าย ตีตาทายให้ยายก่อนตีตาจะจากไป มันก็เลยเป็นหูปที่ยายเนี่ยหับมา ก็เลยอัดเป็นอัลบั้มยายหูปใหญ่ไว้ที่บ้าน เมืองแปรเฮานี่นะ มีดีหลายอย่างเนาะของกินก็ล้ำตีแอลก็งาม สามารถเก็บไว้เป็นความทรงจำของเฮาได้ ถ้าวันหลังน้องเมย์เพื่อนเขาอยากแอลเมืองแปร น้องเมย์ก็จวนมาแอลได้นะลูกนะ
เจ้า
โอเคค่ะ